กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึง ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อหยึงฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีพระธุดงค์ ผีพระธุดงค์มาหาคุณพ่อหยึง มาจากอำเภอกาบเซิงจังหวัดสุรินทร์มาหามาให้เลขให้โชคให้ลาภบอกเลขคุณพ่อหยึงสามโตค่ะท่านผู้ชมสามโตเม็ดเดียว จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนาะอันอุ้ยเป็นจังไดครับคุณพ่อยังคือแต่งตัวโก้แท้ครับ
มาแต่เที่ยวตลาด
ไปตลาดมาเนาะ
ตลาดมา
โอ้ครับบ่าวแอมมาทงมาทาโดนเติบครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> ไปหาซื้อของกินของยาน่ะซื้อข้าวโพดนั่นเห็นข้าวโพดงามมาเลยซื้อข้าวโพดมานำข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม ข้าวโพดข้าวเหนียว
เนี่ย เอ่อข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ล่ะสมกันนะ
ห้อยไข่เจ้ามันเป็นแนวไหนครับคุณพ่อ
<laughs> ข้าวเหนียวมันก็เหนียวตุ้ยๆแล้วก็เหนียวมันก็เหนียวเหนียวคือข้าวเหนียวแต่เฮานี่นะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดแดงข้าวโพดหวานเนาะ
แม่นร่วมกัน
ถุงเท่าใดล่ะครับ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
<laughs>
โอ้ได้จักฝักล่ะคุณพ่อหยัง
โอ้ยก็บ่ได้นับเนาะประมาณประมาณสิโอ้ย
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
<laughs>
บ่เป็นหยังเนาะครับ เอฟ ซี เนาะได้ข้าวโพดมาต้มแต่ที่สำคัญอยากได้เลขสามตัวแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเว้าเรื่องเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันว่าจังได๋ก่อนครับคือสยองขวัญคักแท้ครับ เป็นแนวไหนก่อน
โอ้ยฝันว่าผีอันนั้นธุดงค์มาหาว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่กาบเชิงเพิ่นว่า
ผีอิหยังก่อนนะ
ผีธุดงค์
ผีธุดงค์แนวไหนเนาะบาดนี้
ผีธุดงค์แบบว่าเพิ่นไปหาธุดงค์ในป่าในดงนี่นะพระพระผีธุดงค์
โอ้พระธุดงค์
แม่น
พระผีพระธุดงค์
ผีพระธุดงค์
โอ้ครับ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 
เพิ่นว่ามาแต่ทางไหนเนี่ยอันนั้นถามเพิ่นโอ้ยมาแต่กาบเชิงสุรินทร์พุ่นล่ะโยมเพิ่นว่า
มาแต่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนาะ
แม่น
โอ้ยคัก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 ครับท่านผู้ชมไม่ได้พูดแต่ผาได้อเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่น ไปจังไดมาจังไดจังนี่ถาม
อืม ครับ
โอ้ยก็มาหาโยมแล้วเพิ่นว่านะ
ครับ
มาหาญาติโยมนี่ล่ะเพิ่นว่าสิเอาอันนั้นเอานี่มาฝากของดีของหยังเพิ่นว่าโหดของดีแนวใดน้ออันนั้น
ครับ
อาจารย์เลยว่านะ
อันเป็นพระเอ่อธุดงค์องค์เดียวกันบ่กับที่มาอยู่บ้านพ่อหญิงนั่นน่ะ
บ่แม่นองค์ใหม่
เพราะว่าองค์นี้มีชีวิตอยู่เนาะ
มีชีวิต
แต่แต่องค์ที่เพิ่นเพิ่นมานี่เพิ่นเสียแล้วบ่ครับ
เพิ่นเสียแล้วเพิ่นเสียแล้วองค์
อ้าวเพิ่นว่าเพิ่นเสียบ่ครับ
เพิ่นเสียเพิ่นว่า อืมก็เลยได้ของดีมาบอกญาติโยมแล้วเพิ่นว่านะ
อืม ครับ
ของดีแนวใดน้อยจังว่านะ
ครับ
ของดีแนวใดเลยอันนั้น ว่านะ
ครับ
โอ้ยของดีก็คือเลขล่ะเพิ่นว่านะ
ครับ เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
เลขสามโตเพิ่นว่า
โอ้ ครับผมท่านผู้ชม
ตัวไหนน้ออาจารย์ได้ว่า
ครับ
สองแปดหนึ่งเพิ่นว่า
สองแปดหนึ่ง
แม่นเพิ่นได้มาจังซั่นเพิ่น
เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
บอกเลยจากปากเพิ่นเลยนะ
อืม
เพิ่นว่าแต่ เพิ่นเสียเลยตัวนี่ว่านะว่าแต่ย่างเขาเสียชีวิตแต่มาบอกเลขเพิ่นว่า
ครับ
บอกสามโตนี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
พอได้มีโชคมีลาภเนี่ยเพิ่นว่าพอได้อยู่ได้กินเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นมาบอก
ครับ
อืม
ฝันมื้อใดล่ะครับพ่อหยังฝันมื้อใดครับ
วันมือ ขึ้นวัน
ขึ้นมานี่
แม่น
อืมครับผม
เออ
ครับท่านผู้ชมเนาะเอา
พอได้อยู่ได้กินเพิ่นว่าญาติโยมคือทุกข์ยากแห้งเพิ่นว่านะ
สองแปดหนึ่งสองแปดหนึ่ง
แม่น
อันหูยินข่าวว่าอันคุณพ่อหยังสิไปอัน เบิ่งน้องอุ้งอิงจับลูกปิงปองที่บ่ครับมื้ออื่น
โอ้ยสั่นละ
โอ้เพิ่นสิไปจับลูกปิงปองเด้อครับไปเบิ่งน้องอุ้งอิงจับลูกปิงปองว่าซั่นพ่อหยัง อยู่ศาลอยู่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ที่บ่ครับพ่อหยัง
โอ้ เออสารจะไม่ฮันนี่พุ่นละ
อืม
แล้วคนแน่นที่ละ
คนแน่นทีบเลยเนาะ
อ่า
อันพ่อหยังนี่อันอยู่บ้านเดียวกันได้ครับกับน้องอุ้งอิงแม่นบ่ครับพ่อหยัง
แม่นแม่นอยู่บ้านเดียวกัน
<laughs> เนาะครับท่านผู้ชมป้าดโตอยู่บ้านคนดังตัวครับพ่อหยังนี่บ้านน้องอุ้งอิงก็อยู่ทัดไปหั่นเนาะไสทัดไปทางไหนพ่อหยังไปทางไหน
แม่น ถัดไปทางพี่ขางไม่ดอก
อืมไกลบ่ครับ
บ่มอย่างไปบ่
จักหลังคาเฮือนครับว่า
บ่พอรู้
จักหลังคาเฮือน ฮู้บ่
โอ้ยประมาณ สามสิบสี่สิบหลังคาเนี่ยแหละบ่ถึงนั่นหรอกวะ
อืมย่างไปก็ฮอดนี่
ย่างไปก็ฮอด
อืม
บ่ไกล
ครับครับครับงวดก่อนมีโชคนำเพิ่นอยู่บ่ล่ะครับ
มีอยู่
ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมอ่ะ
ได้อยู่
ก็แสดงความดีใจครับคุณพ่อหญิงงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอากับน้องอุ้งอิงอีกครับเพราะว่ามื้ออื่นนี่น้องอุ้งอิงสิมาจับลูกปิงปองเพิ่นว่า
อืม
บ้านเดียวกันครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงกำลังฮู้นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ที่สำคัญนี่ผีพระธุดงค์มาบอกตัวใดก็พ่อหญิงครับ
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง โอ้เนาะครับอันตรายเนาะนอกจากผีปอบแล้วก็ยังมีผีพระธุดงค์มาอีก
อืม อืมแต่ก่อนๆนั่นก็ผีปอบก็บอกอยู่
บ่
ผีปอบเพิ่นบอก อันนั้นหาซีกับเก้าหาบ่ เก้าหานั่นผีอันนั้นอ้ายกับโอผีหัวขาด
โอ้ผีหัวขาดมาบอกเก้าห้า
แม่น
ผีปอบลิ้นยาวคันลาดบอกหาสี่
หาซีกับบ้านเลขที่ก็หาเจ็ด
บ้านเลขที่มันได้ไสเนาะครับพ่อหญิง
บ้านเลขที่นี่ละบ้านเลขที่เฮือนนี่ละ
ครับโอ้ฝันว่าไปเอาเห็ดได้เนาะ
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
ไปเก็บเห็ดมาใส่ในเฮือนครับท่านผู้ชม
เก็บเฮ็ดมากองเพียงๆไว้คนมาเบิ่งเต็มเฮือนนะ
อืม ครับผมครับผม
เออ บ้านเลขที่หาเจ็ดป่ะ
ครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดเพิ่มเติมขึ้นมาผีพระธุดงค์
อืม แม่นอยู่
มื้อนี้ก็แต่งตัวรอไปอันส้มสาวว่าสิไปเบิ่งรถแห่มื้ออื่นบ่พ่อหญิง
ไปหาซื้อของมากินนี่ละ
ครับผมยินข่าวว่า
โลโก้เธอยัง
เข้าไปในเมืองบ่าวแอมบ่ทงกระถาพ่อหญิงจนมาเนาะครับท่านผู้ชม
อ่า อืม อืม
มื้ออื่นสิไปรถแห่เบิ่งอันหยังก็บ่โจบ่ครับบ่โจหรือบ่โจก็ค่อยพ่อหญิง
บดบดโจบดโจ
บ่โจบ่ครับ
บดโจ
อืมเพิ่นสิเอารถแห่มาป๊าดโต
มาเราแห่ว่าสลองนะนายสารท่านนี่
อืมพ่อหญิงก็บ่พลาด
โอ้บาด
เออครับสุดยอด
มันก็จับสลาก
ครับผมครับผมเอาคันถ้าใดตัวใดเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงก็สิไปติดตาม
อืม
ก็เบิ่งตัวเลขกระแสสถานการณ์มาฝาก
อืม
เอฟ ซี คือเก่าครับ
แม่แม่
แต่สำหรับคลิปนี้ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อหญิงครับผม
ก็บ่มีหยังมากมายดอกก็มีเท่านี้ล่ะเนาะ
ครับบ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะก็มีแต่เลขสามตัวนี่แหละครับเนาะครับ
อืม อืม แม่นแม่น
พ่อหญิง
อีกสองสามมื้อก็ออกแล้ว
ครับผมโอ้
<laughs>
ค่ะ คุณพ่อหยังกับฝัน เห็นผีพระธุดงค์เนาะค่ะเนาะผีพระธุดงค์มาหา มาบอกเลขให้โชคให้ลาภบอกเลขคุณพ่อหญิงสามตัวค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหญิงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหญิงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขของคุณพ่อหญิงกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหญิงแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อหญิงกับฝันเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีพาธุดงค์มาหา มาให้โชคให้ลาภ บอกเลขคุณพ่อหญิงสองแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังเลยเนาะค่ะสองแปดแปดสองแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองหนึ่งหนึ่งสองค่ะ แล้วก็ที่ท่องมีสามดาวมาติดตามคุณพ่อหญิงรอบแรก คุณพ่อหญิงฝัน เห็นผีปอบ เห็นผีปอบกระโดดซับ บอกเลขกระโดดซับ จะเขาล่างสิงล่างคุณพ่อหญิงบอกเลขหาสี่หาสี่ กับบ้านเลขที่คุณพ่อหญิงหาเจ็ดคุณพ่อหญิงฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดปวกมาเต็มเฮือนเต็มตารางเฮือนบ้านเลขที่คุณพ่อหญิงกับบ้านเลขที่หาสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นผีอ้ายมากับผีหัวขาด ผีหัวขาดนั่นบอกเลขเก้าห้า เก้าห้าห้าเก้า แล้วก็เลข ที่ท่อมีสามดาวมาติดตามรอบสุดท้ายนี่คุณพ่อยังฝันเห็นผีพระธุดงค์เนาะค่ะเนาะผีพระธุดงค์บอกสองแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมมี่สามดาวกัสิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆ เฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ